เพื่อนๆครับจะพาเพื่อนๆมาชมประติมากรรมจำลองสังเวชนียสถานลานโพ ที่บ้านม่วง
และในวันนี้นะครับเราก็จะได้ยินเสียง
นะครับที่วัดบ้านม่วง
เสียงเพลงนะครับ สักครู่
ตำบลบ้านทุ่มอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นอันนี้ครับ เป็น ประติมากรรมจำลองพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศ ให้ดูจาก ภาพ และ จินตนาการไปเองนะครับ บริเวณลานโพ พระนางสิริมายา ประสูติพระเจ้าสุทโธทนะนะครับ บนดอก ประสูติแล้วก็มีดอกบัวมารองรับ พระพุทธเจ้าประสูติ อันนี้ตอนที่ท่านบำเพ็ญเพียร ตรัสรู้ธรรม ประติมากรรมจำลองอันนี้คือ ตอนที่พระพุทธเจ้าปรินิพพาน เมื่อ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปีมาแล้วนะครับ พระชนมายุ แปดสิบ พรรษา บนลานประติมากรรม จำลอง วัด บ้านม่วง ตำบลบ้านทุ่ม อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ ที่เพื่อนๆได้ชมนี้คือ ประติมากรรมจำลอง สังเวชนียสถานลานโพ